สวัสดีครับพบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับ ช่วงสายๆของวันเสาร์ สิไปเอาหน่อไม้มาแกง เอามาเอาไปเอาหน่อไม้มา ต้ม กินกับแจ่วหรือว่ามาแกง หน้าฝนนะครับหน่อไม้ออกหลาย บ้านอ้ายเพิ่น เพิ่นโทรมา เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็เลยว่าไอ้ผมมาแกงแหน่ว่าซั่นเราก็เลยโทรมาบอกแต่เราบอกได้สองมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้พอดี เราโทรมาย้ำอีกรอบหนึ่งมามามาเอาว่าซั่น เป็นหน่อไม้อยู่ข้างบ้านนะครับอยู่ใน ค่ายนี่แหละ นะครับ ไปนะครับ นี่อันนี้แฟตสั่งไหม อยู่ค่ายจ่าโอ๋เอง อันนี้ของพันสองมีแฟตอยู่สองหม้อ บรรยากาศหลังค่าย นะครับ โซนบ้านพักนะครับ อันนี้ก็เป็นตะเกาก็เป็นป้าหน่อไม้แหละ ตะเกามาหาอยู่นี่ นะครับ เอาไปเบิ่งว่า สิได้หลายบันไดนะครับ เพิ่นว่ามันยาวแล้วครับ เขาเอิ้นว่าหน่อไม้หยังหน่อไม้สางไผ่หรือหน่อไม้หยังนี่แหละ เป็นหน่อไม้สางไผ่หรือว่าหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยง นะครับ นี่เป็นสาน้ำ นี่ทั้งนี้เป็นแฟต แฟตคือกัน แฟตของน้องๆ ส่วนมากจะเป็นคนโสดหนุ่มโสดจะอยู่นี่ สิบโมงในสิบไม่ สมัยมาใหม่ๆจะมีกิจกรรมลอยกระทง กิจกรรมอย่างอ้อมสานี่ มองจัดงาน นะครับ แต่ว่าสมัยนี้บ่ใครได้จัดกิจกรรมนะมันเป็นมันเป็นอีกส่วนมากไปจัดอีกสถานที่หนึ่ง ไก่ฮอดแล้วครับ เพื่อนก็เลี้ยงไก่ให้กัน เพื่อนก็เลี้ยงไก่ให้กันนะครับ รุ่นพี่อยู่ในกองร้อย ตู่ทั้งเขาอยู่ไหน อึ๊บฮอดแล้วครับ บ้านเพิ่น ใครแบบเรียวๆเตรียมถุงปุ๋ยมาใส่พร้อมหมดดิ เจ้าของเพิ่นนี่ว่าบ้านคือเอามาเตรียมคักหลายเนี่ย เตรียมหอดถุงปุ๋ยมาใส่ เอาใหม่ว่าลายดอกน้ำใหม่จะก่อหนึ่งเอาใหม่เพิ่น อุ้ย เอาใหม่สามก่อเทมดิพี่
ครับ
นี่เหรอ
อ่า รถแป๊บมันยาวเร็วจังอะ
มันหน้าฝนมันก็อย่างเงี้ยพี่
อันที่เจอน้ำเยอะมันออก
ไหนว่าทำหน่อไม้ดอง
ลองลองทำไปสามขวดนะ <laughs> ไม่เคยทำไงวันพุธอะไรไม่รู้เรื่อง
ได้ไหม
วันพุธละครบ ครบอาทิตย์นึงไง
รู้ว่า ได้ไม่ได้ใช่ไหม
เออ ทำตามเขาว่า
เอ๊ะพอดีวันนี้เอาไป บ้านผู้กองดีกว่า แกง ทำแกงเปลือกไปบ้านผู้กองดีกว่า เพราะว่าเขา
ทีแรกไม่คิดว่ากอมจะใหญ่นะไอ้กอเนี้ย
เขาจะไปไอ้นี่ไง เลี้ยงวันเกิดลูกไอ้เจ ทำแกงหน่อไม้ไปสมทบเขาดีกว่า
เพราะถ้าเยอะเดี๋ยวเขาจะว่ารกเองไง
เลยต้องสางพี่
อันนี้ทีแรกอะ มันทึบเลยไงอย่างหลังอีก
เนี่ยทำประประมาณเนี้ยพอดีเนี่ย เนี่ยประมาณเท่าเนี้ย ตอนมีก็ไม่ค่อยอยากกินหรอก พอได้กินอยู่บ้านไอ้จักร บ้านไอ้จักรไอ้นี่ อันนี้มันก็มันก็ตัดทิ้งไปแล้วมันรก อ่าได้แล้วครับ พอแล้ว
ยอดนี้เอาไว้ยาวแล้วก็
หาอยู่
ตัดออกอ่ะ
เออผมจะต้องทำ แบบนี้เหมือนกันแหละ
พอมัน
ไม่งั้นมันออกออกตอนเมื่อวานก็สองตัวนะหมากัด
เอาไม้เอา
หมาฆ่าไปสองตัว ทหารโทรมาบอก ไก่จ่าไปแล้วสองตัวว่างั้น หมากัด บอกโอ้ ทำไงอะ ก็ขออย่าให้เป็นเป็นตัวที่ไอ้นี่เลย ตัวที่เขาซื้อแล้ว ก็คืนเงินเขาอีก
ไม่ใช่จริงๆทำไมเขาไม่มาเอาไปเลย
มันไม่นั่น เออเนี่ยมีเนี่ยพี่ก็พี่ไม่ฝังนะ
มันจะดูรกไง
ดูไม่ดีใช่ไหม
อืม
แต่ผมมีตะข่ายนี่อยู่ก็คงจะล้อมแบบนี้แหละ กันมันออก
มันแค่ลอมเดียวเนี่ยนะ
ก็ฝังเลย ฝังลงไปประมาณนี้ แต่ทำไม่สวยก็ไม่สวยอะเนาะ
อืม ให้มันโล่งๆอย่างเงี้ยต้นไม้ปลูกต้นไม้ตัดยอดไป อะไรพยาอะไร ตัดให้มันเป็นม่านไว้ก่อน
<laughs> ใช่แล้วครับหน่อไม้ จะแกงไปกิน พอดีมีย่านางพอดี ที่บ้าน
แต่ก่อนที่บ้านคุ้มใหญ่ๆนะ เป็นเกิดใหม่นะ
อะไร
เวียดนามมี
เออ
มันไอ้นั่นไงลมมาพายุ โค่นไปเลย
ครับ เหลือแต่รุ่นนี้เหมือนกันมั้งนี่ ได้แล้วครับน้องใหม่ ได้แล้ว เต็มถุง อันเนี้ย <coughs> แกงไป เตะมือแรงที่ได้ไป งานมีหมอลำพร้อมเด้มือแรง มีหมอลำพร้อม คณะอีหยังนะ คณะซื้อบ่คุณดอก เต็มถุงเลย กลับบ้านกันได้ครับ ก็ใส่กันต้มกินต้มกินกับป่น ต้มกินกับป่น น้องใหม่สั่งไผ่นะเอ้ยน้องใหม่ น้องใหม่เลี้ยงนี่แหละ หลายเพิ่นเลยให้มาเอา เดี๋ยวจะไป ตอนเฮ็ดที่ ทายซูเบิงครับ ทีนี้ก็สิกลับบ้านมาที่นี่ตอนนี้ยังแล้วนะครับ พามาเอาหน่อไม้ พามาเอาหน่อไม้ ก็สิขออนุญาตจบคลิปนะครับ สำหรับมื้อนี้ จ่าโอ๋คนโก้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝาก ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งช่องจ่าโอ๋คนโก้นะครับนี่อย่างอยากถ่ายลง อย่างแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้สวัสดีครับ